งานวันนี้ก็สืบเนื่องจากทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้ทำ MOU ร่วมกับทาง บิ๊กซีนะครับแล้วก็บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลเซ็นเตอร์นะครับเพื่อที่จะร่วมมือกันส่งเสริมผู้ประกอบการด้านวัฒนธรรมนะครับซึ่งเราเรียกว่าเป็น CPOT ก็คือเป็น Cultural Product of Thailand นะครับเป็นสินค้าที่มีต้นทุนมาจากวัฒนธรรมโดยให้ผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับได้คิดและพัฒนาสินค้าขึ้นมาให้กลายเป็นสินค้าที่ตรงตามความต้องการของตลาด และการดำเนินงานในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมช่องทางการจำหน่ายของผู้ประกอบการของเราซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น SME ที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนในจังหวัดต่างๆนะครับเมื่อเขาผลิตสินค้าออกมาแล้วถ้าโอกาสของทางห้างบิ๊กซีนะครับซึ่งจริงๆเราได้มีการส่งเสริมการขายในพื้นที่ทั่วประเทศอยู่แล้วประมาณสัก60แห่งนะครับแต่ตอนนี้เรามองว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานครและเป็นพื้นที่ของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาตินะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนและตะวันออกกลางซึ่งมาท่องเที่ยวตรงนี้เป็นจำนวนมากนะครับถ้ารายโอกาสของ ผู้การที่อยู่ในต่างจังหวัดได้มีโอกาสมาแสดง เรียกว่ามาขายสินค้ารวมถึงกิจกรรมอื่นๆด้วยที่การคิดการสาธิตการจำหน่ายหรือศิลปะการแสดงจะทำให้สินค้า CPOT ได้รับ เป็นที่รู้จักมากขึ้นและก็สามารถที่จำหน่ายได้ด้วยนะครับเมื่อการดำเนินงานลักษณะนี้ผมเชื่อมั่นว่า ต่อไปนะครับสินค้า CPOT ก็เป็นสินค้าที่เป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นและก็สามารถพัฒนาสินค้าที่ตรงตามต้องการของการตลาดและก็มีช่องทางการจำหน่ายเพิ่มขึ้นด้วยครับ
มีสินค้าอะไรบ้างไหมคะที่มา
ตอนนี้มีตั้งแต่ผ้าเครื่องแต่งกายนะครับของใช้ในบ้านรวมถึงเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆด้วยแม้แต่บางทีก็จะมีเรื่องของอาหารมาด้วยโดยเฉพาะอาหารโบราณก็จะมีอย่างนี้ด้วยครับ
ค่ะเราใช้หลักเกณฑ์อะไรในการคัดเลือกมาคะ
การคัดเลือกลักษณะนี้ก็คือว่าเนื่องจากว่าที่นี่นะครับเอาเรียกว่าเป็น modern trade เนาะสินค้าที่จะเลือกมาและก็ต้องเป็นสินค้าที่ตรงตามต้องการของพื้นที่การจำหน่ายที่นี่ด้วยอันที่สองคือเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐานและก็ที่สำคัญคือต้องเป็นสินค้าที่มีต้นทุนมาจากวัฒนธรรม ของแต่ละพื้นที่ ที่คัดเลือกมานะครับ
คือการจัดครั้งนี้เป็นลักษณะของแฟร์ก็คือ6 ถึง 9
6 ถึง 9 4 วันนะครับ
แล้วอนาคตมีโอกาสที่จะจัดยาวๆไหมคะ
คือเนื่องจากว่าการดำเนินงานลักษณะนี้ก็มี2ส่วนส่วนแรกคือผู้ประกอบการของเราเป็น SME ส่วนที่2คือพื้นที่ของการจำหน่ายนะครับจริงๆแล้วคงต้อง หารือกับทางบิ๊กซีนะครับว่าจะมีโอกาสให้เปิดโอกาสให้เราได้จำหน่ายสินค้าในช่วงระยะต่อไปเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรอย่างปีที่แล้วก็ช่วงเดือนธันวาก็มีการจำหน่ายด้วยเดี๋ยวคงจะวางแผนร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้มางานลักษณะนี้จริงๆช็อปของเราที่อยู่ในบิ๊กซีต่างๆก็สามารถที่จะไปซื้อขายได้นะครับบางเจ้านะครับเริ่มมีการจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์ด้วยซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้มีการพัฒนาว่าชุมชนที่มีสินค้า CPOT อยู่แล้วผู้การที่มีสินค้า CPOT แล้วก็สามารถขายผ่านช่องทางออนไลน์ได้ด้วยครับ
นี่ถือว่าเป็นการต่อยอดใช่ไหมคะ แล้วก็มีการทำ
ครับ
MOU กับทาง บิ๊กซี
ครับครับ ใช่ครับ
เชิญชวนหน่อยค่ะท่าน
ก็ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในเมืองไทย หรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ถ้าเดินทางมาแถวบิ๊กซีนะครับที่บิ๊กซีราชดำริกรุณาแวะมาดูสินค้า และก็ช่วยให้กำลังใจอุดหนุนผู้จำหน่ายสินค้าของเราในวันนี้ด้วยครับ มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 นะครับ ก็ 4 วันด้วยกันนะครับ อยากให้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสินค้าไม่พอขายนะครับ สามารถประสานงานต่อให้เขาส่งต่อได้ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ